<coughs> โทษที นี้ก็มีประกอบตัวหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าเอามาประกอบนะ นี่เงียบนะครับสวนน้ำท่วม นี่ก็เป็นเคสของ TT นะครับก็โอเคนะ พอดีพี่เขาบอกว่าอยากจะได้ระบบน้ำ มาเห็นที่ร้าน นะครับ ถามว่างบเท่าไหร่งบเยอะไหมกลัวแพงนะครับจริงๆไม่แพงนะครับถ้าเป็นระบบน้ำถ้าอุปกรณ์ดีหน่อยก็น่าอยู่ประมาณ ตามเกรดอุปกรณ์นะประมาณ 6-7 พันนะครับผม ดูที่ราคาของตัวบล็อกนะครับแล้วก็ตัวปั๊มหลักๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมพวกวาล์วน้ำอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็หม้อน้ำนะครับพัดลมอะไรเงี้ย ถ้าของที่ เกรดดีขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็จะราคาแพงนะครับถ้าเราซื้อเป็นแบบรวมที่เป็นแบบลักษณะแบบว่า สำเร็จรูปนะครับท่านคงจะเห็นนะครับมีขายนะครับเยอะนะครับใน Lazada หรือ Shopee เป็นแบบรวมๆนะครับ รวมคือแบบครบชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย 2,500 1,800 อะไรอย่างเงี้ย 3,000 อะไรเงี้ยเขาจะมีให้ครบนะครับแต่ว่า ตัว ปั๊มน้ำนะครับมันเลือกไม่ได้นะครับเขาก็จะอาจจะตามงบเขานะอาจจะไม่ใช่ของที่ มีคุณภาพมากเท่าไหร่นะครับอาจจะใช้เป็น ทั่วๆไปแบบ จะ1ตอน2ตอนที่เป็นแบบ แรงดันไม่เยอะหรือว่าอะไรมันมีผลนะครับตัวปั๊ม แล้วก็ตัวบล็อกนะครับบล็อกเป็นบล็อกน้ำแบบไหนมีหลายเกรดครับ มีความหนาของนิกเกิลมี option เสริมพวก RGB อะไรต่างๆนะครับมันไม่เหมือนกันนะ ก็ดูให้ดีนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมได้นะครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกนะครับความสวยงามความทนก็คืออยู่ที่ปั๊มนะครับปั๊ม นะครับปั๊มบางตัวเราไปใส่น้ำยา ต้องดูด้วยนะครับถ้าปั๊มราคาไม่แพงแรงดันไม่สูงเนี่ยเราต้องใส่น้ำยา หล่อเย็นนะครับเป็นแบบ ท่านจะเห็นแบบสีใสๆนะครับแบบว่า ไม่ใช่พาสเทลนะครับผม พวกสีใสๆน้ำใสๆนะครับได้นะครับ เป็นน้ำที่มันเป็นพวกพาสเทลมันจะมีความเข้มข้นสูงนะ มันอาจจะปั่นไม่ไหวนะถ้าเป็นปั๊มแบบพวกนั้นนะต้องดูนิดนึงนะครับ ที่ร้านก็มีประกอบเรื่อยๆนะครับระบบน้ำ หรือว่าคอมปกติก็ได้หมดนะครับไม่ได้คิดราคาแพงนะครับประกอบ นะครับตัวนี้ก็ ลอง test นะครับประกอบเสร็จก็ต้อง test นะครับระบบน้ำรั่วไม่รั่ว ความนิ่งของปั๊มนะครับแล้วก็ตัวน้ำยาเองนะครับมีความหนืดอะไรขนาดไหนต้องให้เหมาะสมนะ เดี๋ยวมีปัญหากับลูกค้านะครับแล้วก็ การถ่ายน้ำนะครับผมลองให้ง่ายที่สุดนะ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นสี ที่บอกกับน้ำยาเปลี่ยนสีได้นะเป็นระบบน้ำ ถ้าเป็นระบบน้ำเปิดมัน เราอยากจะใช้สีไหนนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมตัวนี้เป็นน้ำยาสีแดงนะ ในมันจะมีโฟลว์นะครับ วัดว่าปั๊มทำงานไหมนะด้วยสายตา ซึ่งถ้าไม่ทำงานแน่นอนตัวนั้นจะไม่หมุนนะ แล้วก็อุณหภูมิก็จะสูงทันทีเลย อันนี้อุณหภูมิที่ 3.36 เองนะครับอันนี้อุณหภูมิห้อง ก็เย็นๆเลยนะ เพิ่มไฟเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ดูตัวน้ำยานี่ มีสีสันนะครับมีสีสันขึ้นนะครับ ความแรงก็จะมานะ <laughs> ว่ากันไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับอุปกรณ์ระบบน้ำเปิดนะครับผม ก็ power นะครับต้องดูด้วยนะครับระบบจ่ายไฟอะไรต่างๆนะครับ ของเราจะอยู่ได้นานนะครับทนทานนะครับไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับเพราะว่า พัดลม อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นพัดลมนะถ้าอยู่ตรง CPU นะครับบางทีมันจะ ดูดฝุ่นเข้าไปนะครับ อัดเข้าไปตรงข้างๆนะครับ ตรงชุดจ่ายไฟ CPU หรือตัว CPU นะครับฝุ่นอื้อเลยครับบางทีก็ประมาณนั้นแหละ ก็แล้วแต่การดูแลรักษานะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นพัดลม ก็ทำให้เกิดออกไซด์และความชื้นเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเป็นชุดน้ำก็ตรงนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะ ก็อยู่ที่เราชอบอะงบประมาณ อะไรแบบนั้นนะ นิ่งๆนะ น้ำเปิดก็มีน้ำปิดก็มีนะครับสอบถามได้เลยพัดลมก็มี เลือกได้นะครับ นี่นะโอเคครับ สนใจทักทายสอบถามมานะครับละแวกมินบุรี อยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มินบุรีนะครับ ครับ